Hello สบายดีสวัสดีค่ะมาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะสาววอนจะพาทุกคนมาเบิ่ง CP ลาวทุกคนที่ผลิตอยู่ในเมืองลาว โรงงานตั้งอยู่เมืองลาวทุกคน โอ้โหสาววอนก็เพิ่งเคยเห็นเนาะทุกคนสาววอนก็ตื่นเต้นหลาย เนื่องจากว่าสาววอนก็เคย reaction แต่โรงงานของเมืองไทย ทุกคน โรงงานเมืองไทยหลายแฮง ทุกคนและสาววอนก็ได้ reaction มาหลายโรงงาน สาววอนก็อยากจะเห็นโรงงานที่เมืองลาวว่าจะคือกับเมืองไทยบ่จะมีมาตรฐานแนวใดทุกคน และเพิ่นเอ่อมีขั้นตอนการแนวใดผลิตแนวใด CP ลาวทุกคน สาววอนก็อยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเนาะทุกคนว่าจะเป็นแนวใดเนาะก่อนอื่นเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปหรือว่าเจ้าของช่องเนาะ Thai Lao Together เนาะทุกคนเอ่อที่สาววอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย มาณที่นี่นำเด้อเดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่าง เพื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลยเนาะสาววอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้ไปพร้อมๆกันกับสาววอนไปกันเลย let's go
ใครบอกว่าที่สปปลาวเนื้อหมูเนื้อไก่นี่นำเข้ามาจากประเทศไทยที่นี่ ซี พี เอฟ หรือ CP ลาวนั่นเองตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานตัดแต่งและแปรรูปหมูดอนดูผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์สปปลาวครับ
โอ้โฮ ว้าว
ยังไม่มีใครเคยเข้ามาได้ดูเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ
โอ้ยจริงเหรอห้องนี้เหรอครั้งแรกรายการแรกตอนนี้ผมเหมือนอยู่ใน
ครับ
โอ้โฮ
ตู้เย็นใหญ่ๆเลยครับลบห้าองศาถ้าอยู่ไปมากกว่านี้ผมต้องแข็งกลายเป็นหมูแน่เลยตอนนี้ผมมาอยู่หน้าร้าน CP Fresh Shop ที่นี่สปปลาวนะนครหลวงเวียงจันทร์เราอยากจะไปดูเลยครับว่าในนั้นขายของเหมือนที่ไทยหรือเปล่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่าของดีราคาถูกมีจริงเราจะพาไปดูเลยนะครับว่าที่นี่มีมาตรฐานเดียวกันกับที่ประเทศไทยหรือเปล่าผมเคยไปที่
โอ้โฮ
CP ที่ประเทศไทยนะครับไปเห็นมาตรฐานถึงความเชื่อมั่นในอาหารที่เรารับประทานกันนะครับและวันนี้ไปบุกกันครับข้างหลังเลยนะฮะข้างในนี้นะจะมีวิธีการหรือมาตรฐานเดียวกันกับที่ไทยหรือเปล่าตามมาเลยครับ
ขณะจะเข้าไปเราต้องผ่านการตรวจฆ่าเชื้อ
อืม
เพื่อไม่ให้เอาเชื้อจากภายนอกเข้าไปข้างในได้เลยครับ
เต็มชุดเลยคุณกว่าจะได้เข้าไปนะต้องทำอย่างนี้ทุกคนเลยนะ
แผนกผลิตหมูตัดแต่งเจ้า
อ่าโดยแผนกตัดแต่งหมูเนาะ
อืม ก็คล้ายๆคือโรงงานเมืองไทย
เจ้า
บุกเลยข้างหลังบ้านเลย
เนาะทุกคน
ก็ทางบริษัท CP ลาวนี่ก็ถือว่าถือเอาอ่ามาตรฐานของบริษัทแม่เป็นหลัก แล้วก็ได้มาฝึกอบรมให้พนักงานกรรมกรผู้บริหารร่วมกันอยู่จุดนี้ และก็เพื่อให้การผลิตของจุดนี้มันมีการพัฒนาไปที่ว่าไวพอสมควร ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเราอยากให้ผู้บริโภคนั้นได้รับสินค้าได้รับอาหารได้รับอันซีนที่สะอาดปลอดภัยบ่ให้มันด้อยหน้าจากประเทศอื่นๆ
โอ้โฮ
แล้วก็จะเริ่มการผลิตชิ้นส่วน หมูที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะหมูที่จะลงมาตัดแต่งอุณหภูมิเราจะได้ให้อยู่ประมาณ
โดย
สิบถึงสิบห้า องศาก่อนที่จะจัดแต่งเจ้า
อ๋อมิน่าละตอนนี้แบบว่าหนาวเลยเย็นเลยนั่นคือคุมอุณหภูมิให้ได้เท่ากัน
แมน แมนอุณหภูมิในห้องนี้ก็คืออยู่อันน่ะสิบสี่ถึงสิบหกองศา
สิบสี่องศา เมื่อกี้ผมเห็นวิธีการผลิตลายผลิตแล้วเนี่ย
เจ้า
เห็นแล้วหนึ่งตัวเนี่ยฮะ
เจ้า
สามารถออกมาเป็นสินค้าอะไรบ้างครับพี่
หลังจากที่เราผลิตออกมาแล้วเราจะมีซาวสินค้า โดยเฉพาะสินค้าที่
ซาว
ซาว
หนึ่งแมน
สินค้า
ก็หมายถึง ยี่สิบเด้อทุกคน
สั้นคอ
โอ
สั้นนอกสามสั้น
้
กระดูกข้างกระดูกสั้น
อ๋อ โดย
ดูกแกง ตีน ขาตั้ง ขาตั้งหน้า
อืม
ขาตั้งหลัง
อืม
ขอหมูยาง แล้วก็เศษมัน เศษซีน แล้วก็มีมันต้อมที่อยู่ติดกับอันน่ะขอหมูยางเจ้าชิ้นส่วน
ไม่มีอะไรเสียเลยทุกอย่างใช้ได้หมดเลยแล้วทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ในร้าน
แม่นบ่มีหยังเสียเลยทุกอย่างขายหมด
CP Fresh Shop นั่นแหละ
โดยแม่นแล้วเอ้ย
โอ้ โห นี่ขนาดเพียงแค่ลายเดียวนะ เราจะเห็นเลยว่าเขาแบบว่าพร้อมมากและสะอาดมากๆจริงๆ
แม่นลายเดียว ลบศูนย์ห้าห้าองศา
โอ้เข้าไปได้ไหมเนี่ย
เข้าได้เจอเดี๋ยว
ได้เลยเหรอลบศูนย์ถึงลบห้าองศา
โอ้โฮ
โอ้เป็นที่เก็บเด้อ
โดย โดย
โอ้ยาวมากเลยคุณข้างในนี้
ความเย็น อันนี้เป็นเป็นอาณาชิ้นส่วนที่เราจัดเก็บจะเกี่ยมรอจ่ายให้ลูกค้า แม่นแล้ว
เพื่อเก็บเอาไว้เพื่อส่งต่อไปอีกที่หนึ่งอีก
โอ้โฮ
แม่นแล้วเจ้าแม่น
บ่อนหนึ่ง โอ้คุณเชื่อไหมเข้ามาถึงในนี้นะ ตั้งแต่ก้าวแรกเข้ามาไม่มีกลิ่นเลย จริงๆมันคือสะอาดมาก
อันนี้จะเป็นสร้างที่หนึ่ง
อืม
ตัวนี้เป็นสินเป็นสินค้าที่เราจะเกี่ยมยิงจ่ายให้ลูกค้า
สางหรือว่าโกดังเด้อทุกคนเนาะ
เงามากนี่คือทุกวันเลยเป็นอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันเลย
เพราะนั้นคือทั้งหมดนี้เป็นสต็อกเอาไว้เพื่อให้
จ่ายรอ
ผู้คนประชาชนชาวบ้านมั่นใจแน่ๆว่าไม่มีขาดแน่นอน
แม่นเจ้าแม่น
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานอาหารสัตว์ของ CP ลาว
อืม
ผลิตอาหารสัตว์ที่ได้มาตรฐานแล้วก็ส่งเสริมทางด้านภาคประชาชน ชาวบ้านเลี้ยงหมูหรือว่าฟาร์มเลี้ยงหมูแล้วไปแปรรูป แต่เขาใส่ใจถึงตั้งแต่ต้นน้ำเลย แล้วผมก็ได้เข้ามาถึงที่นี่ห้องปฏิบัติการในการตรวจเลยครับ จะเห็นว่าผมใส่ชุดอย่างนี้นะ ทุกที่มีมาตรการที่เข้มงวดมากๆจริงๆครับ
ที่นี่เป็นห้องปฏิบัติการที่ใช้ในการตรวจเช็คในส่วนของความปลอดภัยของอาหาร
อืม
ที่จะส่งมอบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟาร์มในเครือรวมไปถึงลูกค้าในฟาร์มอื่นๆ ซึ่งจะมีมาตรการการตรวจเช็คที่ค่อนข้างเข้มงวดนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตออกไปเนี่ยนะครับมีความปลอดเชื้อสะอาดและก็ได้คุณภาพที่มาตรฐานระดับ
โอ้โฮ
อืม
โลกจริงๆ ซึ่งซึ่งใช้มาตรฐานเดียวกันทั่วโลกเลยครับ
อ๋อ อ๋อทั่วโลกเลยอา
ครับครับซึ่งซึ่งเป็นมาตรฐานที่ในในการผลิตที่ได้คุณภาพ แล้วก็ยังได้รับการรับรองในระบบ ไอ เอส โอ การผลิตที่ได้คุณภาพ มันก็ต้องได้คุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ แล้วก็จนไปถึงปลายน้ำที่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาเลย
นี่เนาะ
เหมือนกับเรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยนะครับ
ผู้บริหารน่าจะเป็นคนไทยทุกคน
เราก็ต้องการอาหารที่ดีมี
ที่มา
อืม
คุณค่าสัตว์ก็
อืม
เป็น
ช่วย
ลักษณะคล้ายๆกัน
คนลาว
นะครับถ้าเกิดว่าอาหารที่เราทานไม่ดีก็ส่งผลต่อสุขภาพของผู้ที่รับประทานหรือในส่วนของประชากรสัตว์ต่างๆนะครับ
หรือว่า หรือว่าอิหยัง นี่แหละจักอย่างเนาะทุกคนแต่เป็นคนไทยนี่เนาะทุกคนนี่
นอกจากจะมีผลทางด้านเติบโตช้าแล้ว
ที่เพิ่นสัมภาษณ์อยู่นี่เนาะ
ก็ยังทำให้ส่งผลให้เกิดโรคกับผู้บริโภคนั้นทาง CP เลยต้องเลยควบคุมในส่วนนี้นะครับ
อืมสาววอนดีใจเนาะที่แบบ
แล้วก็ดูแลเพื่อให้ได้มาตรฐานที่ดี
คนลาวคนไทยร่วม
นอกจากที่ CP ลาวมีโรงงานแปรรูปหมูแล้ว
ทำทำแบบทำงานร่วมกันหั้นนะทุกคน
ยังมีโรงงานแปรรูปไก่เพื่อผลิตสินค้าไก่ ส่งต่อให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าคุณภาพ
โอ้โฮ
และหาซื้อได้ที่ CP Fresh Shop ทุกสาขาทั่วสปป.ลาว
ใครบอกว่าที่สปปลาวเนื้อหมูเนื้อไก่นี่นำเข้ามาจากประเทศไทย แต่ที่สปปลาวไม่ว่าจะเป็นแขวงไหนก็แล้ว แต่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ ผลิตอยู่ในสปปลาวครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์ เลี้ยงในฟาร์ม หรือว่าโรงแปรรูปจนกระทั่งมาถึงสินค้าอยู่ใน CP Fresh Shop แห่งนี้นะฮะ เกิดขึ้นที่สปปลาวครับ เข้าไปดูครับว่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเหมือนอย่างที่เมืองไทยหรือเปล่า เหมือนเมืองไทยเลยทุกอย่างเลยคล้ายๆกันเลย แล้วผมเข้ามาในร้าน CP Fresh Shop นะฮะทุกอย่างเหมือนไทยเลย
สาววอนเชื่อว่า
แต่ต่างกันที่ตรงภาษาเท่านั้นเอง
เชื่อว่าต้องมีแบบ คนไทย
แล้วก็ทุกขนาดทุกชิ้นเนี่ย
มา
มีราคากำกับด้วยนะว่าแต่ละวันแต่ละวันราคาเท่าไหร่
ดูแลนำ
และบางคนเข้าใจผิดว่าทั้งหมดเนี่ยนำเข้าจากประเทศไทยไม่ใช่นะครับ หลายคนคิดว่าอาหารเนื้อไก่เนื้อหมู หรือในร้าน CP Shop เนี่ยจะราคาแพง บางคนอาจจะคิดอย่างนั้นเลยนะครับ ผิดเลยครับ จริง ๆ แล้วราคาไม่ค่อยต่างจากร้านอาหารสดเลยนะครับ แต่ว่ามาตรฐานเนี่ยเชื่อถือได้ เพราะผ่านมาตรการทุกอย่างมาแล้วรับรองได้ว่าคุณจะได้รับอาหารที่สดมาตรฐานและปลอดภัยครับ แล้วคุณจะคิดเหมือนผมว่าของดีราคาถูกนั้นมีจริงครับ
การร่วมมือพัฒนาระหว่างสองบริษัท โดยเฉพาะบริษัทเสบียงอาหารและบริษัท CP ลาวนี่ร่วมกันพัฒนาอยู่ในประเทศลาวนี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเราใช้มาตรฐานเดิมของบริษัทแม่ของบริษัท CP ลาว และก็บริษัทอันนาเสบียงอาหารนครหลวง ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นเอื้ออำนวยความสะดวกเอื้ออำนวยความอยู่ดีกินดีให้ชาวเกษตรกร โดยเฉพาะมันชาวไร่ชาวนานักเรียนนักศึกษาที่ว่ากำลังใหญ่บ่เราพยายามบ่ให้มีสารตกค้างและบ่ให้เป็นนั่นนะสารที่ว่าเฮ็ดให้คนนั้นเจริญบ่บ่ถูกตามมาตรฐานของการเจริญเติบโตของเด็กน้อยฮะมันถือว่าบ่เฮาหันได้เน้นที่สุดตัวนี้ถือว่าทางภาครัฐก็คือทางบริษัทมันเฮามันได้พร้อมกันร่วมมือกันแล้วก็พัฒนาจุดนี้บ่ให้มีอันที่ว่าเป็นผลกระทบต่อผู้บริโภค
และนี่แหละฮะนั่นคือสิ่งที่มั่นใจได้เลยนะครับว่าอาหารมาจาก CP ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน ซึ่งข้าเจ้าไปต้องหลายประเทศและลาวเองสปปลาวเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่มีมาตรฐานเดียวกัน และคุณเชื่อมั่นได้เลยครับว่าของดีราคาถูกนั้นมีจริง
ไทยลาว together ทุกคน น้องนารากรเนาะทุกคน โอ้โห ทุกคน โรงงานของเมืองลาวทุกคน เป็นคลิปแรกที่สาววอนได้ reaction โรงงานเมืองลาว โรงงาน CP ทุกคน สาววอนเป็นคนที่แบบ reaction โรงงานเมืองไทยหลายแฮงเนาะทุกคน และมื้อนี้สาววอนก็ได้มาเห็นแล้วก็เอ่อมีการการที่เพิ่นแบบว่าเอ่อเพิ่นฮ้องหยังแบบคุมใส่ชุดคลุมอะนะทุกคนเพื่อจะเข้าไปในโรงงาน แล้วก็เพิ่นเพิ่นจะย่างผ่านแบบล้างล้างล้างรองเท้าอะอิหยังนี่แหละเนาะผ่านน้ำหั้นนะทุกคนนั่นแบบเอ่อก็อยากคล้ายคือโรงงานเมืองไทยเด้ทุกคน มาตรฐานคล้ายๆกันเนาะทุกคน แล้วโรงงานก็ถือว่าสะอาดเนาะทุกคน แล้วก็สาววอนเนาะอันนี้ความคิดของสาววอนสาววอนคิดว่าน่าจะมีผู้บริหาร เป็นคนไทยที่มาร่วมมาบริหารร่วมกันกับคนลาวเนาะทุกคนในโรงงานนี้ เพราะว่าสาววอนเห็นเอ่อพี่นารากรเพิ่นสัมภาษณ์เนาะเป็นคนไทยที่ให้ให้สัมภาษณ์เนาะทุกคน คือคนไทยเพราะว่าเพิ่นเว้าภาษาไทยเด้ทุกคนเนาะสาววอนก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้ที่ว่ามาร่วมพัฒนาโรงงานนี้ไปพร้อมๆกันกับคนลาว หรือว่าโรงงาน CP ลาวนี่เนาะทุกคนเนาะสาววอนก็ดีใจหลายที่ได้เห็นแบบนี้ ที่เมืองลาวเราได้มีโรงงานเป็นของตัวเอง สามารถผลิตได้และโรงงานก็ได้มาตรฐาน อันนี้ต้องขอชื่นชมเนาะเก่งหลายเนาะทุกคน สาววอนก็ต้องกราบขอบพระคุณเนาะหรือว่าขอบใจทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงอ่าในโรงงานนี้เนาะทุกคน ที่เฮ็ดให้เกิดโรงงานนี้ขึ้นมาในเมืองลาวเนาะเป็นเรื่องที่ดีหลาย สาววอนก็ดีใจภูมิใจเนาะในฐานะที่สาววอนก็เป็นคนลาวเนาะทุกคนอ่ะนั่นแหละก็ตามคลิปเลยเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อเนาะอ่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนในเด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เนาะที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย